สำรวจครั้งที่หนึ่ง ยี่สิบแปดมกราคมสองห้าหกหกไป
หนาวมาก
หนาวมากอุณหภูมิประมาณ สิบห้าองศา แต่ว่าบวกลมไปอีก
เออก็สิว่าว่าวังสิบเอ็ดสิบสองนี่บ่ได้แม่
สิบเอ็ดสิบสอง
อืม หนาวมากจริงนะ
สิบเอ็ดสิบสองหนาวจนปากสั่น ทางนี้ทาง ลงสำรวจนะคะ ยังเป็นโซนที่เหลือหาดอยู่น้อยนึง เพราะว่าโซนทางนู้นไม่มีหาดแล้วจ้า มันเป็นสะพานไปแล้ว เนาะมองไม่เห็น นกแอ่นทุ่งเล็กก็จะมาอยู่โซนนี้นะคะ โซนนี้ ซอยโน้นจะเป็นถนน ทางไปศาลปู่คำแดงนะคะ สุดถ้าเดินไปสุดนี่ก็จะ สิ้นสุด เขื่อนกั้นริมตลิ่งอยู่ตรงนู้นเห็นไหม ที่มันเป็นทางกั้นแล้วก็เป็นทางลงนะคะ จะสามารถเอา ลงไปได้ไหม อ๋อเป็นทางลาด มอไซค์ลงได้ ในทางลาด แต่รถยนต์ลงไม่ได้ แต่ลงมันก็จะสิ้นสุดอยู่แค่นี้นะคะ มอไซค์ลงมานี้ก็ก็จะเดินลงไปเองนะคะ นกน่าจะอยู่อยู่ เริ่มเห็นนกอุ้มบาทสองสามตัวอยู่บนร่องน้ำร่องน้ำเปียกๆตรงนู้น มีนกอุ้มบาทอยู่ แต่ว่าในกล้องอาจจะไม่เห็นนะคะ นกอุ้มบาท เดี๋ยวจะลงไปสำรวจดูว่า นกแอ่นทุ่งเล็ก ทำรังวางไข่หรือยัง ไปไปกันเลย เตรียมอุปกรณ์ กล้องถ่ายรูป กล้องดูนกพร้อม กล้องดูนก มีกี่ตัวพ่อนก
ลองดูดูก็ของแม่ตอนต้องถ่ายรูปพอใช้ต้น
มีกล้อง สมุดบันทึก ปากกา
ได้เขียน
นี่ปากกามีอยู่สองอันเอาไหม
พอจะต้องพอ แม่ก็มีแต่
กล้องถ่ายรูป จี พี เอส กระติบข้าว <laughs> มีข้าวห่อมาด้วย หากอุ้มบาทบินไปแล้วสองตัว อุ้ยเสียงลม หนาวคักพี่น้องเอ้ย สิบเอ็ดองศา เบิ่งใหม่แล้ว หนาวจนแบบ ใส่เสื้อมาสองชั้น รู้สึกอยากกลับไปใส่อีกสักสองตัว <laughs> เดินลงไปนะคะพี่น้อง โอ้อุ้มบาทเยอะอยู่ อุ้มบาทสามละสี่ละ บรรยายไป ไม่มีใครเห็นอุ้มบาทด้วยว่ามันตัวจิ๋วมาก จุดนี้ ดูดิน้ำมันล้นออกมาเนี่ย โอ้ นกต้องมาเล่นน้ำแน่ๆตรงนี้นะ น่ะ นกมาแล้ว อยู่ทั้งหัวเท่านี้ อุ้มบาท เออ อุ้มบาทเยอะ
ไป
กว่าจะลงมาได้ ทุลักทุเล ฟุดฟุด เออ อ้าว เราจะข้ามน้ำได้หรือเปล่าเนี่ย
เอ้า
มันเป็นขี้ตม
ไม่เป็นขี้เล่น
เออ เป็นขี้เล่นนี่นั่น เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อน
นี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเอานี่ให้
สะพานไม้มันข้ามได้แต่ตรงนั้นมันจะมาตกตุ่มป่ะ เป็นเลนนะครับพี่น้อง เป็นเลน เป็นเลนแห้งๆ
อ๋อ
น่าจะไปได้อยู่
ทางนี้นะแม่
ระวังกล้องเจ้านะ โอ้จุดนี้เป็นมีแต่ห้อยตีนนก เริ่มเสียงในฟิล์มแล้วค่ะ <laughs>